บรรยากาศยามค่ำๆมาอัปเดตสวนผักที่เทศบาลตำบลโคกสำราญค่ะ ควายก็เข้าคอกพอดี ดูคนเลี้ยงควายขี่จักรยานสามล้อแล้วก็ไล่ควายเข้าคอก
ขอบคุณค่ะ
อ๋อผักคะน้า <laughs> ปลูกงามๆเด้อ อ๋อโอ้ยคือว่าให้เบิ้ลซื้อๆ
ให้ซื้อๆขาประจำ
โอเค ต้นอ่อนของสลัดธรรมดา บ่แม่นผู้ขายหูหนวกดิ บ่ ติดแล้วกับบ่รับ วันนี้วันที่เก้าธันวาคม ลักษณะของกะหล่ำที่เริ่มกำลังจะห่อ เป็นแบบนี้ นี่คือกะหล่ำปลอดสารพิษ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ก็เริ่มห่อ ประมาณนี้ แปลงนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียวปลีใช้ในการคั้นส้ม เป็นแปลงใหญ่เลยนะคะ มาซื้อเลยค่ะพิกัดเทศบาลตำบลโคกสำราญ ผักปลอดสารรสชาติจะไม่เหมือนกัน ใกล้ๆกอกล้วยก็จะมีมะเขือเทศ ปลูกไว้กิน ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกแนวเรียกว่าปลูกถั่วที่ถั่วแดนทุกอย่างที่กินได้ นี่ก็ได้ กะหล่ำปลอดสารนี้กินกินกับกะหล่ำที่เขาแพ็คขายมาจะไม่เหมือนกันนะคะ กินที่เขาแพ็คขายมามันก็จะกินฉุนๆกินฉุนๆแล้วก็การเก็บรักษา กะหล่ำ ไม่ได้ใส่ตู้เย็นวางข้างนอกได้เป็นสิบวันไม่เน่าไม่เปื่อย เพราะว่ามัน แก่โดยธรรมชาติแล้วก็ไม่มีสารเร่งไม่มีปุ๋ยเคมี มีแต่เศษฟาง แล้วก็ปุ๋ยหมักชีวภาพ ที่ชาวบ้านเขาทำ นะคะเป็นลักษณะของแปลง วันนี้มาค่ำหน่อย ก็จะอัปเดตได้ประมาณนี้ ตรงนี้คือเศษวัสดุที่ใช้สำหรับทำแปลงผักก็จะมีปุ๋ยคอก มีแกลบ เวลาจะใช้ก็จะคลุกเข้ากัน นี่คือวัสดุที่ใช้แล้วก็มีเศษฟางข้าว เอาไว้คลุมให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เศษผักที่ล้างทำความสะอาดที่เหลือ ก็จะหมักไว้ลักษณะอย่างนี้ เอาไว้เพื่อที่จะให้มันเป็นปุ๋ยทำดินปลูกแปลงต่อไปสำหรับการอัปเดตผักเทศบาลตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผักก็จะสวยงามประมาณนี้ แอดไลน์สอบถามเส้นทางเพิ่มเติมหรือว่าถามว่ามีผักอะไรบ้างเขาขายยังไง ยินดีให้บริการฟรีนะคะที่ ศูนย์ หก สี่ สอง หก ห้า เจ็ด สี่ สี่ หก ทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลผักปลอดสารพิษสวัสดีค่ะ